สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ City Girl Channel วันนี้เราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนหรอก แต่เรามาซื้อกล้องนั่นเองมันไม่ใช่กล้องธรรมดาทุกคนกล้องจิ๋วหรือที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีว่าเป็นกล้อง GoPro จะควบกล้ำทำเพื่อ GoPro ค่ะทุกคน แต่จะไปขอคำแนะนำจากทางร้านก่อนว่าแบบ รุ่นไหนจะดีที่สุดหรือรุ่นไหนควรซื้อที่เหมาะกับเราอะไรประมาณเนี้ย
วันนี้มาดูที่ไหนคะ
ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่า นี่ แบ็คเก้าสิบ คนดูชอบกล้อง GoPro
ครับ
ก็เออนอกจากกล้อง GoPro นี่มันมียี่ห้ออื่นที่พอเปรียบเทียบีได้บ้าง
ม dji Action ครับ
อ๋อ
ครับ
Action
อันนี้คืออะไรนะ
เป็นกล้องจิ๋วเหมือนกันแต่เป็นยี่ห้อ
อ๋อ
ดี เจ ไอ
อันนี้อัดทีได้กี่นาทีอะคะ
เอ่อในความเป็นจริงถ้ากล้องพวกนี้มันจะได้สักประมาณยี่สิบห้าสามสิบ แล้วก็ประมาณชั่วโมงประมาณนี้ลดหลั่นกัน
อืม
อ๋อ
ไป
แล้วแต่ความละเอียดที่เราตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม GoPro ก็เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
อ๋อ
นอกจากว่าเราจะเสียบชาร์จ
หมายถึงเสียบแล้วก็ ถ่ายไปเลย
power bank ใช่ครับเสียบ power bank หรือว่าเสียบตัวที่มันเป็นอะแดปเตอร์เสริมของเขาก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าคุณ
ลงน้ำได้ใช่ไหม
ลงน้ำได้ครับสิบเมตร
อันนี้ก็ลงได้
ลงได้ครับ แต่ว่าลงเฉพาะหัว
อ๋อ
ลงเฉพาะตัวนี้ลงได้ลงได้เลย
อ๋อ
มี option อะไรเสริมไหมก็คือมันจะมีไอตัว ไอตัวนี้ให้ครับ เออมันสามารถติดกับพวกขาตั้งกล้องได้ แล้วก็จะมีตัวนี้ให้
อันนี้ไว้ห้อยคอใช่ไหม
ใช่ห้อยคอครับผมห้อย
อ๋อ อันนี้ดีตรงที่เล็กกว่า
เล็กกว่าครับมันก็ ได้ อ่ามันก็สูงกว่า
อันนี้
สูงกว่า
แต่ว่า
ราคา
เห็นไหมล่ะ
ใช่
แล้ว GoPro นี่อัดได้เท่าไหร่
เอ่อ เหมือนกันครับอัดได้ ห้า เค ห้า เค หกสิบเฟรมถ้าเป็น Go GoPro สิบนะฮะก็อัดได้ถ้าเป็นนาทีก็อยู่ ถ้าเป็น Full เอช ดี ได้ rate ประมาณเกือบชั่วโมง เกือบชั่วโมง
คือถ้าจะถ่าย vlog ทั่วไปอ่ะไอแบบเหมือนบางทีก็ adventure ก็มี
เอา GoPro สิบ
GoPro สิบ
ใช่
แต่พวกที่ที่เวลาถ่าย vlog หรือ YouTube เขาก็นิยมใช้ GoPro
ใช่ครับเพราะมันนิ่ง มันนิ่งแล้วมันเวลามันร้อนเงี้ยมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มันไม่สั่นเท่าไหร่
ไม่เปรียบเทียบระหว่าง GoPro เก้ากับสิบ ก็คือสิบอยู่ดี ความ
เพราะสิ่งมันใหม่กว่า
ความคุ้ม
ใช่ความถ้าเราจะเอาความเร็วความคุ้มค่าหรือว่าความความนั้นน่ะ ถ้าท่านในในจริงๆแล้วในการใช้งานเก้า เก้าพอแล้วครับเก้าพอแล้วแต่ว่าสิบมันออกมาเงี้ย มันนิ่งกว่ามันอะไรกว่า
ทั้งเรื่องความละเอียดเลย
ใช่เพิ่มความละเอียดขึ้นมาอีกแล้วก็เรื่องของหน่วยประมวลผลมันก็จะเป็น
ตัวใหม่
ชิปประมวลผลตัวใหม่มันจะเร็วขึ้นแล้วสีสันก็จะคมชัดมากขึ้น
มีรับประกันยังไง
ประกันหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีส่งได้ที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ส่ง Big Camera ทั่วประเทศ
เหมือนมันจะเต็มไวถ้าสมมติเราถ่ายด้วยความละเอียดสูงสุดอ่ะอันนี้มันจะ
อ๋อ
ใหญ่ไฟล์มันใหญ่แล้วอันนี้จุ
อ๋อเนาะ
เอาอันนี้ไปเลยก็ได้
ดาวน์โหลดแอปก่อนก็ได้นะ
แล้วทุกคน เราจัด GoPro สิบมาแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับไปรีวิวดีกว่าว่าใช้งานต่างกับกล้องธรรมดายังไง กับกล้องมือถือนั่นแหละ
โอเค
ค่ะทุกคนเราก็มาถึงบ้านกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวฟอยจะมารีวิวให้ทุกคนดูเบื้องต้นนะว่าแกะกล่องมาแล้วมันเจออะไรบ้าง นี่เลยกล่องที่เราได้มา GoPro สิบ ข้างในนะคะเขาก็จะมีคู่มือให้ ซึ่งไม่ค่อยไม่ไม่ได้อ่านอยู่แล้วอะมัน <laughs> แค่เบื้องต้นจริงๆคู่มือเขา แล้วก็อันนี้เป็นวิธีใช้สำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเบื้องต้นนะคะ มีสติกเกอร์ด้วย GoPro ก็จะเป็นกล่องแบบ hard case แบบนี้เลย ข้างในเปิดมานี่ จะเป็นช่องใส่กล้องใส่อุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะคะ แน่นอนเลยต้องมีกล้อง แล้วก็อันนี้สองตัวนี้สำหรับติดหมวกกันน็อกค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัวยึดกับกล้องอีกที แล้วเราก็เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย เสียบเข้าไปแล้วก็ติดกับตัวกล้องได้ เอ้ย ติดกับหมวกกันน็อกได้เลย เดี๋ยวทำให้ดูเบื้องต้น เผื่อใครสาย adventure นะเวลาขับมอเตอร์ไซค์ลุยๆคนเดียว alone alone นี่ นี้เลย เราก็ยึดติดกับ กล้องของเราแบบนี้ก็เสียบเข้าไป นี่ อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไปบอก นี่น็อตที่ฟอยบอกว่ามันต้องยึดกับขาตั้งกล้อง หรือไม่ก็กับหมวกกันน็อกที่ฟอยเพิ่งยึดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ค่ะทุกคนฟอยก็ได้เอาไม้ขาตั้งมาด้วยนะคะ มันทำไว้เพื่อสำหรับ GoPro โดยเฉพาะเลย ฟอยก็เลยจัดมา ก็คือมันสามารถ ทำได้แบบหลากหลายรูปแบบนะทุกคน ด้วยขาต้อง <laughs> ขาตั้งอันเดียว ในกล่องนั้นก็จะมีไม้ขาตั้ง น็อตเอาไว้ยึดติดกระถางที่ติดกับกล้องอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ความยาวเบื้องต้นนี่ประมาณนี้คืออย่างนี้เราก็สามารถเอากล้องมาตั้งอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถเดินถือแบบนี้ได้เลย คือแล้วมันเบานะไม่หนัก แบบต่อไปก็คือเราสามารถ สมมุติเราทำอาหารใช่ไหมแล้วเราสามารถติดกล้องอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นแนว แนวตรงๆแบบนี้หรือไม่ก็หดไปเลยไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องแบบว่าให้มันยาวมากอะ ที่ตูดเขาก็สามารถหมุนออกมาตั้งได้อีก นี่ขาตั้งเขาก็จะเป็นอย่างนี้ พอเรากางออกมา อันนี้คือกางเต็มที่เลย
อืม
นี่แล้วก็วางอย่างนี้ตั้งเอาไว้ได้
อืม
แล้วก็หดยืดหดยืดอะไรแถวนี้ไป
อืม
ทั้งหมดเนี่ยราคา สองพันสี่ร้อย บาท สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่ร้อย
เออ สองพันสี่ร้อย สามารถใช้ได้ยาวๆได้เลย เพราะว่ามันมีทั้งขาตั้งกล้อง แล้วก็สามารถถือไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย อีกอย่างหนึ่งที่ฟอยซื้อมาด้วยนะคะ เป็น เอส ดี card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ อันเนี้ยที่ซื้อสูงๆมาเผื่อเราถ่ายเป็น ห้า เค ก็ได้ มันสามารถ จุความจุได้เยอะมากๆ ก็เลยจัดอันนี้มา เดี๋ยวฟอยจะมาให้ดูวิธีเบื้องต้นในการใช้งานกล้อง GoPro นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกัน เรามาเริ่มดูกันไปทุกคน อันนี้ถ้าเราสไลด์เลื่อนลงมา ก็จะมีหมวดต่างๆให้เราเลือกใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งเสียง เปิดหรือปิดก็ได้ การใช้คำสั่งกล้องต่าง ส่วนอันนี้ก็เป็นเสียงปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้ ตอนนี้คือฟอยเปิดอยู่เนาะ ส่วนตรงนี้เป็นหมวด Quick Capture ก็คือสมมุติว่ากล้องมันปิดอยู่ใช่ไหม แล้วเราเปิดอันนี้ออกมา สมมุติเราเปิดอยู่ แล้วเราปิดกล้องอย่างนี้ เราก็สามารถถ่ายออโต้อย่างนี้ได้เลย คือแบบสมมติเจอไอฉุกละหุกเราก็สามารถกดถ่ายได้เลย แล้วกดอีกทีนึงก็สามารถหยุดอัดวิดีโอได้แบบนี้ อันนี้อ่ะมาดูอันต่อไปก็เป็นการ lock screen คือไม่สามารถให้เราแบบไถหรือว่ามันเหมาะกับการที่เราแบบถ่ายขยับเขยื้อนตลอดเวลา แล้วก็ไม่อยากให้มือไปโดนหยุด วิดีโออะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็ปิดเอาไว้ ส่วนนี้ก็เป็น วิดีโอ performance mode นะคะ ถ้าแบบโหมดนี้เพราะว่ามันจะเปลืองแบตนิดนึง อันนี้ก็คือโหมด save แบตเตอรี่ให้อายุแบตเตอรี่มันใช้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนนี้ก็คือเหมาะกับพวก Hyper Smooth Video ใช้กับขาตั้งได้อะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ กล้องหน้าเนาะว่าเราจะตั้งเป็นแบบไหน เราก็เลือกได้เลย ตอนนี้ปิดไว้ก่อนจะได้เซฟแบต อันนี้ก็คือสามารถล็อกเอาไว้เวลาแบบเราเผลอไปทำกล้องแนวตั้งอย่างเงี้ย แต่คลิปวิดีโอมันก็ยังออกเป็นแนวนอนอยู่ แล้วก็ล็อกเปิดเอาไว้อย่างนี้ ส่วนอันนี้ยังไม่ต้องไปแตะมันนะ อันนี้เขาบอกว่าสำหรับ Max Lens ที่เราซื้อมาใส่เพิ่ม แต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ส่วนอันนี้ปุ่มนี้ก็คือเอาไว้แบบตั้งรายละเอียดลึกๆลงไปนะว่าเราอยากให้มัน display แบบไหน นี่เราก็ตั้งไว้ได้เลยว่ากี่นาทีหรือให้มุมไหน ก็เบื้องต้นแล้วก็สามารถเข้าไปติดเข้าไปตั้งค่าข้างในได้เลย โอเคค่ะ พอเมื่อกี้เราสไลด์ลงมาใช่ไหม ถ้าเราสไลด์ขึ้นมา ก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอเก่าๆของเราที่ทางถ่ายเอาไว้ นี่ โอเค แล้วก็ถ้าเราปัดมาทางซ้ายแบบนี้ เป็นการเปลี่ยนโหมดนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนโหมดไปเป็น Time Lapse หรือวิดีโอ หรือว่าเป็นภาพนิ่งแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้ว่าจะเอามุมกล้องแบบไหน กว้างจัดๆก็เป็นอันบนเลย Super View แบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นรองลงมาจะเป็นมุมวายแบบนี้ มุมกว้าง อันนี้รองลงมา เหมือนมันแคบไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือมุมแคบนะคะ แล้วก็ความเร็ว แล้วก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้มันเป็นความเร็วปกติ หรือว่าความเร็วแบบ slow motion อะไรประมาณนี้ก็ว่าไป แต่ไอ้ตรงความเร็วตรงเนี้ยมันก็สัมพันธ์กับตรงนี้เนาะ ว่าเราตั้งค่าให้มันความละเอียดขนาดไหน ตั้งแต่ โฟร์ เค สองจุดเจ็ด เค หนึ่งพันแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตรงโหมดพวกเนี้ยมันจะถ่าย ห้า เค ไม่ได้ ถ้าเราตั้งแบบ save mode เอาไว้ ลองปลดออก นี่พอเราปลดไอตัว Saver Mode ออกนะคะ แล้วก็จะสามารถถ่ายแบบ ห้าจุดสาม เค ได้ด้วย โอ้โห ทุกคน เลิศสแมนแตนมากๆ นี่ ก็คือถ้าเราถ่ายแบบ ห้า เค นะคะทุกคน มันก็จำกัดอยู่ที่ถ้าเป็น normal speed ก็ได้ ยี่สิบสี่ เฟรม per sec แบบนี้ ถ้า normal ก็ได้ สามสิบ เฟรม แต่ถ้าเป็น slow mo ก็ได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะคะ ส่วนตรงนี้ขาดไม่ได้เลยทุกคน คือการตั้งการสั่นของภาพนะคะ ถ้าเราตั้งแบบ boost เลย อันนี้ก็คือขั้นสูงสุดก็คือ เวลาเราขยับเยอะๆ มันก็ภาพก็จะไม่ได้สั่นมากมายอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้มันใช้งานได้ง่ายมากเลย นี่เราอยู่บนเรือกันแล้วทุกคน อากาศไม่ร้อนมาก มีแดดแต่มันลมเย็นอยู่
ใช่อะเพราะเรือเคลื่อนที่อยู่
โอเค จบ เอานะ ค่ะทุกคนฟอยว่า GoPro รุ่นนี้มันใช้ออกมา เอ้ย มันทำออกมาได้ใช้งานง่ายมากๆ ฟอยขนาดไม่เคยใช้กล้อง GoPro มาก่อน เพราะว่ามันออกมาแล้วเนาะตั้งแต่ GoPro เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนนี้เป็นสิบแล้วเพิ่งเคยใช้ครั้งแรก ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยทุกคน หวังว่ากล้องที่ฟอยรีวิวไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการกำลังมองหากล้องดีๆสักตัวหนึ่งในการใช้ถ่ายคลิปวิดีโอทั่วไปหรือว่า เอาไว้ถ่ายในชีวิตประจำวันทำ YouTube ทำอะไรก็ตามแต่ว่าเป็นตัวเลือกของทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ อย่าลืมสโลแกนของเรานะคะ สุขกายสบายเงินในกระเป๋า สไตล์ City Girl เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟอยด้วย เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย